ตามรอยรางวัลที่หนึ่ง สิบสอง ล้าน ขอพรพ่อเงาะรับโชคที่ถ้ำจินดามณี อาสาพาไปไหว้ปะ อ้ออย่าลืมกดติดตามก่อนนะคะ
แลนด์มาร์คใหม่ชลบุรีที่กำลังเป็นกระแสเพราะมีคนมาขอพรแล้วได้เลขเด็ดรับโชค สิบสอง ล้าน
ใหญ่มากจริงๆค่ะ มาถึงแล้วไหว้ปู่นิลการนาคราชก่อนนะคะ
ชุดไหว้บายศรีที่นี่มีนะคะ
และนี่ค่ะไฮไลท์เลยพ่อเงาะถือถุงเงินถุงทอง
ว่ากันว่าพ่อเงาะมีวิชาอาคมเรียกนกเรียกปลาเรียกความอุดมสมบูรณ์
เชื่อว่าใครได้บูชานะคะ จะช่วยเสริมเรื่องของการค้าขายเงินทอง แล้วก็นำพาโชคลาภมาให้ คนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเขาก็มาไหว้ที่นี่แหละค่ะ
ที่นี่ยังสร้างไม่เสร็จนะ แต่ว่าเปิดให้เข้าชมได้ตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึง สองทุ่มเลย แต่มิ้นแนะนำว่ามาช่วงเช้าจะถ่ายรูปสวยค่ะ
ใครมาตามรอยก็อย่าลืมคอมเมนต์อัปเดตกันนะ แต่ถ้าใครไม่สะดวกคลิปหน้ามาขอพรออนไลน์ไปด้วยกันนะคะ สาธุ